หน้ามันจะคอที่อะไรหนาวะ
เออ
เฮ้ยมีคนมาตึกเดียวกับเราอ่ะคนหนึ่ง อ้าวกูตก เฮ้ยน็อกไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮีย เฮ้ยตึกมันมีคนไอ้ที่
ตึกเราก็มี กูชักแม็กเร็วกว่า
ไอ้ที่หน้ากู
มันมาอีกคนนึง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
บนหัวยังอยู่นะเว้ย
Okay.
มาเอาบนดิ มาเอายูซีกูไป ยูซีกูมีกระบอกหนึ่ง
โอ้ กูโดนคนละที่
เอายูซีมากู drop ละ
ที่ระวังนะมันอยู่ มันยิงมาจากมาส้ม
รู้แล้วเอายูซีไป drop ให้ละ
มีเลือดปะ
มี อ่ะ
เฮียดอก
มา มันโดด
อะไรคือขอกระสุน99
ปักกี้มา
ที่
ว่า
ไม่มีเลือดเหรอ
ไม่มี
เอามัน
มันไปตึกฟ้าละ เฮ้ย มีเลือดวะเฮ้ย
อ่ะโดน อ่ะเหี้ยโดนกระตา
เหี้ยมึงโยนไปนู่นใครจะเอาได้ เฮ้ยมีกูมีเลือด
ไม่คือกูไม่มีกระสุนเลยดิอ่ะไอ้เหี้ย
เอามึงจะเอากระสุนไหลมาเอา ซ้ายยังมีอยู่ปะวะ
มี ไอ้ที่มาเอาของมา
เก็บของมา
นี่ นี่ตรงนี้
กูเก็บของตรงนี้ได้กู เก็บของตรงนี้ได้
Watch out!
อ่ะดรอปของให้มึงพวกเยอะ
มันมีสองกล่องตรงนี้ ซ้ายยิงกูมา มันอยู่บ้านทางซ้ายเลย บ้านหน้าเราเนี่ย ไป
ไป
เอ้ยเห็นว่าวิ่งอยู่ข้างหน้าตัวหนึ่ง
เออ
คนวะ
ไป
ลักกี้ขวา เฮ้ยมีรถกำลังไป
เออ
มันเหิน
คือจัด
ขับอ้อมอ่ะ หลังยิงใช่ปะ
เออ
เออมึงสมมติปิดหลังตัวเองไว้ด้วยนะ ตรงที่กูตัวเดียวตรงนี้
อืม
ตายเลย
โคโรตี้ ยังไง เฮ้ย
ไม่เป็นยอดวะ มันแค่สองตัวปะวะ
สามเหมือนจะสาม เฮ้ยมึงทิ้งของเอซ่ามาได้ปะ
เอ้าไม่น็อกไอ้สัตว์ ได้ไม่น็อกอีกแล้ว บนยอดมี
Marked a location.
มันยิงน็อกหนึ่งบนยอดอ่ะ
อืมเห็นละ
มา ตามกูมาตามกู
ชาร์จเหรอ
ไม่
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยนั่นไอ้สัตว์
Watch out!
ตีก่อนตีก่
ต้องมาสองคน
หน้ามันจะคอที่อะไรหนาวะ
แตกเลย
ไม่ใช่กูเนาะ เฮ้ยรถระเบิดไอ้โบ๊ทออกมาก่อน
พี่ก็วัดสุดเกินพี่ที่หิว
เฮ้ยกูยิงเข้าหัวมันไปเลยเว้ยแต่มันกูน็อกก่อน
ไม่มีรถแล้วว่ะ
ไม่มีมอไซค์อยู่ด้านหลังกลัวอะไรล่ะ
มึงทุนดับสมองให้กูลูกนึงขอลูก มึงเล่นกับมันไปกูไปเอารถ เออ
ไปนึงเติมยาก่อน
หลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว โอ้ พี่ นะ ทำนี่ก่อน โอ้ยโดนยิงแตกเลยเชี่ย มันยิงมึงมันทะลุมันโดนกูเฉยเลย
เก็บของเก็บของ
เออได้อีกสอง
เออต้องแบบนี้ดิของเยอะ ไอ้พวกนี้มันไม่มีเป่าสามกันเลยวะ
ได้เนี่ยมาสองลูก
เออมันไม่มีเป่าสามกันเลย
ได้รถเราแตกแล้วอ่ะเพื่อน
ต้องใช้ต้องใช้ยังไงก็ต้องใช้ใช้แค่เข้าวงไปก่อนก็ได้
รออยู่รถ ยากจัง
มาขึ้นมาขึ้นมา อยู่ในหมู่บ้าน
นี่
กูเห็นแล้วในหมู่บ้านตัวนึง
ในบ้านเหรอ
สองตัวสองตัวใช่
เอาไว้
สองตัวบ้านซ้ายตัวหนึ่งบ้านขวาตัวหนึ่งอย่างละบ้านเลยเดี๋ยวกูคานไปเรื่อยๆไปปาระเบิดใส่มัน
อืม
กูเอาตรงบ้านขวาก่อนเนี่ย
กูขึ้นไปอยู่บนหัว
Marked a location.
ไอ้บอสกูเปิดจุดไปละ เดี๋ยวบ้านซ้ายตัวเดียว
ดีดีอ่ะขึ้นไปที่มัน ดีขึ้น
เดี๋ยวบ้านขวากูตัวเดียว
เจ็บเจ็บเจ็บ
ก็
เชี่ย
เหลือสี่คนต้องกลับไปด้านหลังวะ
กูแม่งหยุดยิง
ต้องกลับไปด้านหลังวะแป๊บนึงไม่งั้นเดี๋ยวโดนแม่งเข้าหลังอีก เอารถเอากลับไปก็ได้นะบอส
โอเค โอเคเดี๋ยวกูไปเล่นเอง
โอเค
เก่ากูจะแตกแล้ว โอ้ไอ้ดิ
สี่คนกูไม่รู้แม่งอยู่ไหนเลยวะ
มันไม่
เล่นได้ตรงนี้เล่นได้บอสตรงนี้ตรงที่กู mark เหลือง
อืม
กลับวนไปเล่นขอบก่อนไป
มาเล่นกันนะ
ไปเดี๋ยวไปด้วยกันนี่แหละ มาดิเอารถมาดิเฮีย
น่าไอ้เหี้ยกูรอ ไม่ตก
มันซัดกันอยู่
มา32อ่ะ ยังไงวิ่งโล่ง
Watch out!
ใต้เนิน มันอยู่ใต้เนินนี้เพื่อน
ตามนี้รถ ขวาด้วยตัวหนึ่ง เดี๋ยวตัวเดียวแล้วบอสมา
ไหนแม่งยิงปั่นอะไรเนี่ย อะไรเพื่อน
เชี่ย
กูชนะแล้ว
ยี่
โอ้ก็จะชนะ